มาจ้า มื้อนี้สิพาหมกหมูใส่หยวกใส่กล้วยดิบค่ะ เป็นวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เด้อค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็สิรวนหมูใส่กระเทียมค่ะ ตำข้าวเบียร์ค่ะ ใส่พริก ใส่ตะไคร้ไปก่อนค่ะ แล้วเราสิใส่ใบมะกรูด ใส่หอมแดง แล้วก็โขลกให้หยาบๆ ค่ะ จากนั้นก็สิใส่กล้วยดิบนะคะ ก็ใส่ปีลงไปค่ะ ใส่หมูที่เรารวนลงไปเลยค่ะ โขลกๆ ให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็สิมาปรุงรสค่ะ ใส่พริกลูกโดด ใส่ผักตามชอบค่ะ ขาดบ่ได้คือใบผักอีตู่จ้า ใส่ผงปลาร้า ผงชูรส น้ำปลา รสดี ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ให้มันรสชาติกลมกล่อมนะคะ จากนั้นเราจะคนให้มันเข้ากันเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ เราก็สิมาย่างใบตองค่ะ ให้มันห่อง่ายๆ เนาะจ้ะ แล้วก็เราสิมาห่อหมกไว้นะคะ ไว้ถ้าหมก ไว้ถ้านึ่งค่ะ จ้า สวยงามบ่ค่ะ มื้อนี้เราสิได้หลายหมกเลยค่ะ ได้หกหมกค่ะ จ้า เราก็สินึ่งไว้เลยประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็สามารถกินได้แล้วจ้า มาแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ มาเบิ่งแกะเบิ่งกันเลยจ้ะ ว่าข้างในเป็นน่ากินบ่ โอ้ มันน่ากินมากเลยค่ะ หมกหมูใส่หยวกใส่กล้วยดิบของเราค่ะ ใส่พริกลูกโดดหลายๆ กินเมนูก็แซ่บ